หลังจากเราประกอบเสร็จนะครับ เราก็นำมาติดตั้งครับ นี่ติดตั้งครับ เป็นที่นั่งเป็นที่วางของนะครับ ในสวนนะครับผม นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ของจานที่นำมาทำทำเป็นซุ้มนะครับ เราเราไม่ต้องทำข้างล่างเหมือนเหมือนตัวแรกก็ได้ครับทำเป็น เหมือนมันมีแขนมาอย่างนี้ครับ นะทำเป็นโดมแบบนี้ครับ แล้วแต่แนวความคิดนะครับ จะเอามาทำเป็นแบบไหนก็ได้ครับ ก็คือมันมันกันฝนกันแดดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในรัศมีของ เนี่ยฮะรัศมีของซุ้มนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบนึงครับทำเป็น ซุ้มทางเข้าก็ได้ครับ นี่ฮะ ทำเป็นซุ้มที่นั่งเล่นนี่ใช้ยึดแกนข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะโล่ง ก็จะมีที่นั่ง ถ้ามองดูด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ย ทำแขนมันยึด ดึงไว้ครับ เหล็กนะครับ แล้วก็กลับทาง จากที่หงายขึ้นแล้วก็คว่ำลง จะมาทำที่เนี่ยฮะ ทำหมวกให้กับ เป็นโคมไฟนะครับ ถ้าถ้าเล็กลงมาอีกก็จะทำเป็นจานเล็กครับ เป็นจานเล็กแล้วก็ จับคว่ำลง แล้วก็ใส่หลอดไฟครับ กันฝนได้ครับ พามาดูอีกตัวนะครับ ก็ทำไว้เป็นจุดครับตามจุดต่างๆ เนี่ย ก็ทำไว้เป็นจุดครับ ตามจุดต่างๆเป็นไฟ เซ็นเซอร์นะครับคือเดินผ่านเดินผ่านก็ติด แล้วก็ดับเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดไฟนะครับ ทำไปตามจุดรอบรอบพื้นที่เราเลยครับ